การมาของ Disney Plus Hotstar นะครับส่งผลต่อ Netflix เล็กน้อยมากครับยังคงมีกำไรและสมาชิกเพิ่มขึ้น Netflix บอกว่างั้นเดี๋ยวเราทำเกมให้เล่นกันแล้วไม่คิดเงินเพิ่มด้วย หลายคนตอนนี้ก็อาจจะฮือฮาเนาะแห่กันไปดู Disney Plus Hotstar นะครับ ถ้าอยากสนุกนะผมแนะนำให้ไปสมัคร Facebook Group Disney Plus Hotstar Thailand นะครับที่นู่นสนุกมากสนุกกว่าซีรีส์ Disney Plus อีก ที่สนุกกว่าคือคำถามของคนแต่ละคนที่เข้าไปโพสต์ <laughs> บันเทิงมาก แต่ละคนเนี่ยเข้าไปถามทำไมทอถึงอ้วนคะไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยตลกดีคือเข้าไปดูเขากระแนะกระแหนกันนะแล้วก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะมีคนประเภทแบบมาแซะมาว่ามาประชดประชันแล้วก็มีคนคอยมาตามด่าทำไมไม่ตอบดีๆล่ะตอบดีๆก็จบเรื่องแล้วจะแซะกันไปทำไมผมก็แบบดีเนาะคนเรามันก็สั่งกันได้เนาะอยากได้อะไรก็มาแบบว่าเหมือนมาว่าเขาอะว่าแบบทำไมต้องตอบไม่ดีด้วยล่ะหัดตอบให้ดีๆมั่งสิ คิดในใจคุณไปสั่งเขาได้ยังไง <laughs> แปลกดีนะครับ <coughs> แต่ หลายคนอาจจะคิดว่า Netflix นะครับหรือที่เราชอบเรียกกันคุ้นเคยนี่ผมกำลังพยายามฝึกอยู่นะผมพยายามจะเรียกให้มันถูกต้องฝรั่งเนี่ยเรียก Netflix คนไทยเรียก Netflix ถ้าผมพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยผมยังติดปากอยู่ผมพยายามฝึกอยู่ Netflix ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่าไตรมาสที่ผ่านมานะครับ Netflix นี่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับรายได้รวมเพิ่มขึ้น 19% นะครับ มีกำไรสุทธิ 1,300 ล้านดอลลาร์ มีสมาชิกเพิ่ม 1.54 ล้านคนนะครับโอ้ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังอยู่ในสภาวะการโควิดคนก็ยังอยู่บ้านดูซีรีส์กันอยู่นะครับแล้วก็ Netflix ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีอย่างอื่นมาราคาถูกกว่าก็ตามนะครับ ล่าสุดครับ Netflix บอกว่า ไหนๆเรายังเติบโตดีอยู่เรายังไม่มีผลกระทบอะไรมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกมให้แล้วกันนะครับ ทำเกมให้คนเล่นใน Netflix เสร็จแล้วไม่คิดเงินเพิ่มด้วยโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ Netflix จะเอาไปสู้กับ Disney Plus Hotstar นะครับเพราะว่า แหมทางนู้นก็มาแรงเหลือเกินมีหนังน่าดูเยอะนะทั้งค่าย Disney แล้วก็ค่าย Marvel นะครับ เกมที่จะทำเนี่ยทำจากซีรีส์ Stranger Things ครับเฮ้ย Stranger Things นะเป็นเกมนะครับ โดยที่ไม่มีการเก็บค่าสมาชิกเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะรองรับการเล่นเฉพาะบนมือถือก่อนโอ้นะฮะก็เรียกว่า Netflix นี่ขยับขยายตัวเองไปในทิศทางของ Entertainment อย่างเดียวไม่พอยังข้ามมาวงการเกมด้วยนะครับงานนี้อาจจะเดือดร้อนไปถึงผู้ให้บริการเกมอย่าง Stadia Steam Origin อะไรเนี่ยโอ้โห นะเริ่มจับตามองเอ๊ะอยู่ดีๆเราก็มีคู่แข่งรายใหม่เพิ่มขึ้นมานะแล้วเป็นคู่แข่งที่มีหนังอยู่ในเครือเยอะด้วยนะครับมีซีรีส์มี Original Content ของตัวเองถ้าเอาเรื่องพวกนั้นมาทำเกมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการฉีกแนวแล้วก็เป็นแนวทางใหม่ที่น่าสนใจมากเลยครับ
หน้าโชว์